การทดสอบเนื้อสัมผัสของอาหารในสัปดาห์นี้ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบรับประทานกะหล่ำปี และต้องการกะหล่ำปีที่สดใหม่ มีความแน่นเนื้อดูน่ารับประทาน กะหล่ำปี Cabbage เป็นพืชผักชนิดรับประทานใบ มีลักษณะเป็นใบ ห่อกันแน่นรอบลำต้น หรือเรียกหัวกะหล่ำปลี นิยมนำมารับประทานสดหรือปรุงสุกก็ได้เช่นกันค่ะ เนื้อใบมีรสหวาน กรอบ กะหล่ำปลีสามารถขึ้นได้ในดินแดนแทบทุกชนิด ชอบดินโปร่ง อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนใหญ่นิยมปลูกในภาคเหนือและยอดภู เชียงใหม่ น่าน แม่ฮ่องสอน เชียงราย มหาสารคาม ตาก ลำพูน เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ซึ่งเนื้อสัมผัสสามารถบ่งบอกถึงความสดของตัวกะหล่ำปลีได้เช่นกัน เราไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่อง Food Texture Analyzer ในราคาแพงๆอีกต่อไป เพราะประเทศไทยก็สามารถผลิตเองได้แล้วเช่นกันสวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก Tech Quality ค่ะ กลับมาพบกับปุ๊กอีกครั้งพร้อมกับเครื่อง BRAVO Food Texture Analyzer Model ที เอ Prime หรือเครื่องทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร ซึ่งตัวอย่างของเราในวันนี้จะเป็นผักสดประเภทกะหล่ำปีและผักกาดขาวค่ะ การทดสอบในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะในวันนี้เราจะเลือกใช้ fixture เป็น MULTIPLE NEEDLE PROBE ใช้สำหรับวิเคราะห์ความสดและความแน่นเนื้อของกะหล่ำปีและผักกาดขาว และเลือกใช้ Load Cell Capacity สองร้อย นิวตัน เงื่อนไขในการทดสอบ Test Method Type of Test Compression Pre-Test Speed หนึ่งร้อย มิลลิเมตรต่อนาที Test Speed หนึ่งร้อย มิลลิเมตรต่อนาที Post Test Speed หนึ่งร้อย มิลลิเมตรต่อนาที Test Stroke ห้าสิบ มิลลิเมตร Trigger Force ศูนย์จุดหนึ่ง นิวตัน จากการทดสอบจะได้ค่า Hardness คือค่าความแข็งมีหน่วยเป็นนิวตัน Flesh firmness คือค่าความแน่นเนื้อซึ่งบ่งบอกถึงความสด มีหน่วยเป็นนิวตัน Work Joule คืองานที่ใช้ในการเจาะตัวอย่าง BRAVO Food Texture Analyzer Model ที เอ Prime มาพร้อมกับหัวโผบและ fixture ที่รองรับการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร ยา เครื่องสำอางได้หลากหลายประเภท และควบคุมการทำงานผ่าน BlackHole Software ที่สามารถอ่านค่าการทดสอบได้ในทันที อีกทั้งยังสามารถ Export Report และ Print Report ได้จากการสั่งการผ่านโปรแกรมได้โดยตรง ใช้งานง่าย มาพร้อมไลบรารีที่ครอบคลุมทุกการทดสอบ และยังมีฟังก์ชัน Probe Guide ให้คุณลูกค้าได้ทราบถึงการใช้งานหัววัดในแบบต่างๆ พร้อมวิดีโอ YouTube สาธิตการทดสอบที่เรียกดูได้โดยตรงจาก BlackHole Software และยังสามารถแสดงกราฟได้หลากหลายรูปแบบเช่น Multigraph Dual X Axis เพื่อการวิเคราะห์ที่หลากหลายค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะเป็นการทดสอบกะหล่ำปีและผักกาดขาวด้วยเครื่อง BRAVO Food Texture Analyzer Model ที เอ Prime แบรนด์ BRAVO แบรนด์จากทาง Tech Quality ของเรานั่นเองค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินค้านะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด หรือรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านได้เลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Tech Quality ด้วยนะคะ